ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Plymouth Superbird คือหนึ่งในรถมัสเซิลคาร์ระดับตำนานของอเมริกาที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ยังคงดึงดูดสายตาผู้คนได้แม้เวลาจะผ่านมากว่า ห้าสิบ ปี รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วและอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง สร้างขึ้นเพื่อครองสนามแข่ง NASCAR และรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของมันทำให้จดจำได้ทันที สิ่งแรกที่เห็นคือส่วนหน้าที่ยาวพิเศษและสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งสองส่วนถูกออกแบบมาเพื่อให้ลมไหลผ่านได้ดีเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ทุกเส้นสายของ Superbird ถูกสร้างขึ้นเพื่อสมรรถนะไม่ใช่เพียงความสวยงามไฟหน้าแบบพับได้ตัวถังทรงลู่ลมแอร์และลายกราฟิกสุดคลาสสิกทำให้รถคันนี้ดูเหมือนหลุดออกมาจากอนาคตของยุคนั้น ภายใต้ฝากระโปรง Superbird มาพร้อมขุมพลังระดับตำนานเครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบหก Hemi วี แปด ให้พละกำลังประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา สี่ สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สาม สปีด สมรรถนะจัดจ้านเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาน้อยกว่า หก วินาที ซึ่งถือว่าสุดยอดมากในยุค เจ็ดสิบ การควบคุมทำได้มั่นคงอย่างน่าทึ่งด้วยดีไซน์อากาศพลศาสตร์ ปีกหลังขนาดใหญ่ช่วยสร้างแรงกดลงถนนเพิ่มการยึดเกาะ ทำให้วิ่งด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งโดยตรง ภายในห้องโดยสาร Superbird เน้นความเรียบง่ายแต่โดดเด่นเบาะนั่งแบบ bucket หุ้มไวนิลขนาดใหญ่แสนสบาย แผงคอนโซลหันเข้าหาผู้ขับและตกแต่งด้วยขอบโครเมียมที่ดูหรูหรา พวงมาลัยทรงสปอร์ตมาตรวัดอ่านง่ายให้ข้อมูลที่จำเป็นโดยไม่รบกวนสมาธิ แม้จะไม่หรูหราเหมือนรถยุคใหม่ แต่ก็ให้ความรู้สึกดิบและทรงพลังที่บ่งบอกชัดเจนว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อ แรง ไม่ใช่ หรู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Superbird มีราคาขายอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ แต่ในปัจจุบันกลายเป็นของสะสมล้ำค่าที่นักสะสมทั่วโลกใฝ่หา ราคามือสองอยู่ระหว่าง สองแสนห้าหมื่น ถึงกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับสภาพและความหายากโดยเฉพาะรุ่นที่ติดตั้งเครื่องเฮมิแท้ ซึ่งผลิตออกมาน้อยกว่า สองพัน คัน เพื่อให้ผ่านกติกา NASCAR Plymouth Superbird ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ ด้วยดีไซน์สมรรถนะและตำนานแห่งสนามแข่งมันจึงยังคงเป็นหนึ่งในมัสเซิลคาร์ที่โดดเด่นและทรงคุณค่าที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้